สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่รักกัน diy ทุกท่านครับ วันนี้ผมพามา ดูอุปกรณ์นะครับ เกี่ยวกับการ camping นะครับ เป็นพวกไฟนะครับ ไฟฉายหลอดไฟโคมไฟต่างๆนะครับ แต่วันนี้ที่ผมจะมาแนะนำก็คือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ราคาไม่แพงมากนะครับ คือ ทั้งหมดนี้นะครับ แต่ละชิ้นราคาไม่เกิน สองร้อย บาทนะครับ คือเหมาะสำหรับคนที่เริ่ม camping แล้วก็ยังไม่อยากจะลงทุนมากนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้ไป camping ที่ไหนก็ เราเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อน แล้วก็เราถ้าส่วนไหนนะครับที่เราประหยัดได้เราก็ประหยัดไว้ แล้วก็อันไหนที่สามารถทำเองได้นะครับ ยกตัวอย่างขาตั้งตะเกียงตัวนี้นะครับ ผมก็ทำเองนะครับ ราคา มันจะถูกลงมากๆนะครับ ก็ไว้แขวนโคมไฟพวกนี้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปผมจะแนะนำแล้วกันนะครับ ทั้งหมดนี้คือผมซื้อมาจากร้าน diy นะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจากตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี นะครับ เป็นตะเกียง แอล อี ดี นะครับ คือสเปคเขาข้างในนะครับ ก็ มี รองรับนะครับ ชาร์จแบบโซลาร์เซลล์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเหมือนกับ หมุนปรับ แบบปรับความสว่างได้นะครับ คือมี แอล อี ดี ทั้งหมด สี่สิบห้า หลอดนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จ ชาร์จแบตได้ในตัวนะครับ โดยการชาร์จเนี่ยสามารถชาร์จกับ ไฟบ้านได้ด้วยนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ไม่รู้เห็นป่ะ ไฟบ้านนะครับ มีปลั๊กมาให้ แล้วก็มีหัวสำหรับชาร์จโซลาร์เซลล์ให้ด้วยนะครับ มีแจ็ค ให้ แต่ว่าเขาไม่ได้แถมมานะครับ หัวชาร์จโซลาร์เขาแถมเฉพาะหัวชาร์จไฟบ้านนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดในที่ที่มันมืดๆนะครับ อันนี้ให้ดูก่อน ก็สามารถเร่งแล้วก็ลดได้นะครับ ปรับแสงขึ้นลงได้ อย่างนี้ แล้วก็ที่สำคัญของตัวนี้ก็คือเขาสามารถหมุนแบบนี้ได้เลยนะครับ สามร้อยหกสิบ องศาหมุน เพื่อ เอาไปแขวนกับตรงเต็นท์หรือ ตะเกียงเสาแบบนี้ก็ได้นะครับ เสาแขวนตะเกียง ผมลองแขวนให้ดูนะครับ ก็แขวนแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เปิด คือตัวนี้ผมแนะนำคือว่าถ้าเทียบกับตัวนี้ผมแนะนำตัวนี้มากกว่านะครับ เพราะว่ามันแสงมันค่อนข้างจะนุ่มนวลกว่า แล้วก็เขาจะมีที่เกี่ยว เวลาเราไปเต็นท์นะครับ มันจะมีตะขออยู่ข้างใน เราก็สามารถเกี่ยวอย่างนี้ได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็หมุน เอาไปใช้งานแบบนี้เลยง่ายๆ แบบนี้ เวลาเราไปแคมป์นะครับ คือถ้าเราใช้ไฟฉายมันอาจจะไปรบกวนเต็นท์ข้างๆได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราเดินไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดเราส่องไฟฉาย ไปเรื่อยนะครับ มันก็อาจจะไปกวนสายตาเขาได้นะครับ ตัวแรกก็เป็นตัวนี้คือแนะนำนะครับ ตัวนี้ ราคาตอนที่ผมซื้อไม่เกิน สองร้อย บาทนะครับ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ เป็นไฟฉายเหมือนกันนะฮะ แต่ตัวนี้จะมีลักษณะเป็นสองแบบก็คือ ด้านหน้าเป็นหลอดนีออนนะครับ ส่วน ด้านบนจะเป็นไฟฉายนะครับ ก็ ค่อนข้างสว่างนะครับ ตัวนี้ชาร์จชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นหัวชาร์จแบบมินิ usb นะครับ สามารถชาร์จกับ power bank ได้เลย นี่นะครับ เสียบชาร์จได้เลย ก็ตัวนี้ก็ถ้าเทียบกับสองตัวนี้ผมชอบตัวนี้มากกว่านะครับ คือตอนซื้อราคาเท่ากันนะครับ ตัวนี้จะ ผมเอาใช้บ่อยกว่านะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้ ตัวที่สองนะครับ ราคาเท่ากัน ก็ตัวนี้ด้านหลังนะครับ เขาจะมีที่เกี่ยวเหมือนกันนะครับ เกี่ยวแบบนี้แล้วก็ไว้เปิดไฟได้ แบบนี้นะครับ พับเก็บแบบนี้ ตัวที่สามนะครับ อันนี้ราคาไม่ถึงร้อยบาทนะครับ ไฟ ไฟประดับเต็นท์นะฮะ เป็นไฟกระพริบปรับระดับได้ ก็เสียบใช้กับ power bank ได้เลยนะครับ เวลาไปกางเต็นท์ ตัวนี้เจ็ดสิบกว่าบาทนะครับ ตัวนี้นะครับ วิธีใช้นะครับก็เสียบเข้าไปได้เลยกับ ยู เอส บี port แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วแสงเขาก็จะขึ้น เดี๋ยวผมขึ้นภาพที่ผมไปกางเต็นท์ให้ดูนะครับ ก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ ปรับสเต็ปการ กระพริบนะครับ มีประมาณ สามสี่ จังหวะ ก็แนะนำนะครับว่าถ้าดึกมากๆก็อย่าไปเปิดนะครับ มันจะไปกวนสายตาคน ที่ไปร่วมแคมป์นะครับ เขาอาจจะรำคาญได้ ก็เปิดให้พอสวยๆ ตอนเย็นอะไรเงี้ยนะครับ นี่ครับ ตัวที่สอง ตัวนี้ไม่ถึงร้อยนะครับ สองตัวนี้ไม่เกินสองร้อย แต่ตัวนี้ไม่ถึงร้อยบาท โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำนะครับสำหรับใครช่วงนี้แคมปิ้งกำลังมานะครับ แต่ว่า ถ้าเรางบน้อยนะครับ ก็เริ่มต้นจากอุปกรณ์ราคาไม่แพงมากแบบนี้นะครับ อยากใช้อุปกรณ์ราคาที่เราแบบ เอื้อมถึงแล้วก็คุณภาพใช้ได้นะครับ ก็วันนี้ผมแนะนำ ตัวพวกนี้นะครับ พวก ลองไปบวกราคาดูกันนะครับ ว่ามัน ถึงพันหรือเปล่า ผมว่าไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวผมมีอะไรดีๆมา diy หรือมันรีวิวให้ชมนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ